วันนักข่าวกันบ้างนะครับสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตประกอบพิธีทางศาสนาเนื่องในวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติประจำปีนี้นะครับเพื่อสร้างสิริมงคลและอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับไปแล้วและก็จัดการแข่งขันฟุตบอลกีฬาพื้นบ้านผู้สื่อข่าวภูเก็ตสัมพันธ์หกหกครับ โดยที่ทำการสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตนะครับภายในศาลากลางลังเกาจังหวัดภูเก็ตนางสาวสารินีปราบนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตเป็นประธานประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติหรือวันนักข่าวประจำปีนี้โดยมีส่วนราชการตลอดจนสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวข่าวรวมสำหรับวันที่ห้ามีนาคมทุกปีเป็นวันนักข่าวครับหรือเป็นวันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินับเป็นวันสำคัญของคนข่าวที่มีบทบาทในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวมทางสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตจึงได้จัดขึ้นนะครับนะมีการประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงพระขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลและก็อุทิศให้กับเพื่อนนักข่าวที่ล่วงลับไปแล้วนอกจากนี้ก็มีการมอบทุนการศึกษานะครับแก่บุตรของสมาชิกสมาคมจำนวนสิบเอ็ดทุนทุนละ สองพัน บาทด้วยครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันค่ะ สมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตค่ะ เขาได้มีการจัดแข่งขันฟุตบอลและกีฬาพื้นบ้านค่ะ ผู้สื่อข่าวภูเก็ตสัมพันธ์ หกหก ที่สนามฟุตบอลยาเทียมอารีนาคลับภูเก็ต โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็เข้าร่วมการแข่งขันกระชับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน รวมไปถึงผู้สื่อข่าวในจังหวัดภูเก็ตนี่แหละได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ
อืม
ได้ร่วมกันออกกำลังกายค่ะ รวมทางก็ส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีระหว่างกันนะคะ อันนี้อาจารย์แนนข้าวรวมนะคะ ไม่ได้แนนรางวัลอะไร กระชับความสัมพันธ์
ครับ
<laughs> ดูดูดู